สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิกกี้จะพาทุกคนมาดูดอกของ Black Magic ค่ะ เห็นไหมคะทุกคนเสน่ห์ของ Black Magic นะคะ หากเราปลูก ใส่กระถางใบใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ขอบอกเลยค่ะว่าสวยงามมากๆค่ะ ใบใหญ่ใบโตนะคะ และที่สำคัญช่วงนี้นะคะ ก็มีดอกด้วยนะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่ ใครหลายๆคนที่มีโอกาสได้ปลูกนะคะ ก็ถือว่ามีความสุขที่ได้ชื่นชมค่ะ ส่วนเรื่องราคานะคะ ช่วงนี้ขอบอกเลยค่ะว่าน่าเก็บมากๆนะคะ Black Magic เนี่ยก็จำหน่ายในราคาต้นละ 50 บาทนะคะ ส่วนราคาของ Coffee Cup นะคะ ที่ร้านนี้กิกกี้สอบถามดูนะคะ ก็ขายในราคา 150 นะคะ ถึง 200 บาทนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของต้นค่ะ นี่คือเลมอนลามนะคะ ที่ร้านก็มีทั้งต้นแม่นะคะแล้วก็มีต้นลูกค่ะ
อ๋อนี่ 350เหรอคะ อ๋อต้นนี้ 350บาท
ส่วนนางคุ้มต้นนี้นะคะที่ร้านก็ขายในราคา 350 บาทนะคะ เป็นร้านของคุณแม่สุพินนะคะ คุณแม่สุพินซึ่งอยู่ที่ตลาดแก่งเลิงจานค่ะ คุณแม่เล่าให้เราฟังนะคะว่า Coffee Cup นะคะ วันนี้กิกกี้ตั้งใจมาดู Coffee Cup ต้นนี้แหละค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้กิกกี้ได้เคยสอบถามคุณแม่สุพินนะคะ คุณแม่บอกว่าขายดีมากค่ะทุกคนแบบว่าแกะลูกนะคะ ออกจากต้นแม่เพื่อแบ่งปันให้กับลูกค้าแบบว่าไม่ทันคนซื้อเลยค่ะทุกคนปลูกไม่ทันคนซื้อ ซึ่งราคาที่คุณแม่สุพินขายนะคะ ขายต้นละ 200 บาทค่ะทุกคน ดังนั้นนะคะถือว่าเป็นอีกต้นที่เป็นต้นแม่ที่มีต้นลูกแล้วก็มีการจำหน่ายแล้วก็ขายที่ร้านขายดีมากๆค่ะ ขอบอกเลยค่ะ Coffee Cup คุณแม่สุพินนะคะ confirm เรื่องการขายแล้วก็กระแส ที่ดีมากๆนะคะ ส่วนการดูแลนะคะ คุณแม่เขาก็ใช้วิธีการดูแลแบบปลูกในกระถางน้ำนะคะ สังเกตว่าต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ ทุกคนต้นใหญ่ฟอร์มใหญ่ใบใหญ่ต้นโตมากๆค่ะ ซึ่งกรณีที่มีต้นลูกมากหรือน้อยเนี่ยกิกกี้ก็ไม่ฟันธงนะคะ เนื่องจากว่าคุณแม่เขาเล่าให้เราฟังว่าพอมีต้นลูกเกิดขึ้นนะคะ ลูกค้าก็รับไปเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ คุณแม่เขาก็ดูแลให้ ลูกค้าอยู่ 2 ต้นที่ร้านนะคะ ก็ถือว่าขายดีจริงๆค่ะทุกคนขายดีมากๆสำหรับ Coffee Cup ที่ร้านของแม่สุพินค่ะ ซึ่งหลังจากที่กิกกี้นะคะได้เข้าร้านแล้วก็ได้ไปเช็คราคาเกี่ยวกับ Coffee Cup ที่ร้านของคุณแม่สุพินนะคะ กิกกี้ก็นึกได้ว่าการปลูก Coffee Cup นะคะ ถ้าเราอยากจะให้มีต้นลูกจำนวนมากนะคะ วิธีการอีกวิธีการหนึ่งก็คือปลูกลงดินแบบนี้ล่ะค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกวิธีที่น่าสนใจมากๆนะคะสำหรับคนไหนที่ต้องการทำจำนวนต้นลูกเยอะๆนะคะ การปลูกลงดินก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เรานะคะ สามารถมีต้นลูกจำนวนมากเพื่อที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะได้ Coffee Cup ไปปลูกค่ะ วันนี้นะคะก็มาแชร์แบ่งปันแล้วก็มาอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับกระแสความแรงของ Coffee Cup ที่ยังแรงแล้วก็ ยังได้รับการตอบรับที่ดีจากเพื่อนๆ โดยเฉพาะช่วงนี้หลายๆ คนตามเก็บแล้วก็อยากจะเอาไปปลูกเพื่อเป็นไม้ประดับไม้มงคลรวมทั้งเป็นไม้ที่ฟอกอากาศเพื่อให้คนในบ้านหรือว่าตัวเราเองนะคะ ซึ่งเป็นคนรักต้นไม้รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้ตื่นขึ้นมาแล้วเห็นต้นไม้ค่ะ ก็เป็นการแบ่งปันแชร์ความสุขร่วมกันนะคะ วันนี้กิกกี้ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้คอฟฟี่ครับด้วยนะคะ